โรงเรียนหินโงมพิทยาคม ตั้งอยู่ที่บ้านสารคำ ตำบลหินโงม อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย เริ่มเปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2521 บนเนื้อที่จำนวน 29 ไร่ 3 งาน 18 ตารางวา ห่างจากตัวจังหวัดหนองคาย 14 กิโลเมตร ปัจจุบันบริหารงานโดย นายพรเทพ รัตนติสร้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนหินโงมพิทยาคม และนายปริญญาอันภักดี รองผู้อำนวยการโรงเรียนหินโงมพิทยาคม มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน มีนักเรียนในปีการศึกษา 2567 จำนวน 234 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 อักษรย่อโรงเรียนคือ หจุด พจุด พระพุทธรูปประจำโรงเรียนคือ หลวงพ่อพระไสย คำขวัญประจำโรงเรียน วินัยดี กีฬาเด่น เน้นวิชาการ อัตลักษณ์ประจำโรงเรียน รับผิดชอบในหน้าที่ มารยาทดี มีเอกลักษณ์ ตราประจำโรงเรียนคือ คบเพลิงและหนังสือ คบเพลิงหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง หนังสือหมายถึงการศึกษา สีประจำโรงเรียนคือ สีแดงขาว สีแดงหมายถึงความแข็งแกร่ง และสีขาวหมายถึงความมีคุณธรรม โรงเรียนหินโงมพิทยาคม ได้ดำเนินงานการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ดังต่อไปนี้ ด้านหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โรงเรียนหินโงมพิทยาคม ได้มีการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ไปปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยจัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม ซึ่งมีกระบวนการดำเนินงานตามวงจรบริหารงานคุณภาพ PDCA ดังนี้ Plan การวางแผน โรงเรียนหินโงมพิทยาคม มีการประชุมครู เพื่อสร้างการรับรู้และความตระหนักในการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อขอความเห็นชอบเกี่ยวกับการใช้หลักสูตร มีการประชาสัมพันธ์แนวทางการใช้หลักสูตรแก่ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ผ่านทางช่องทาง Facebook โรงเรียน มีการจัดทำคำสั่งมอบหมาย และแต่งตั้งผู้นิเทศภายในโรงเรียน ทำหน้าที่นิเทศการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ ดู การปฏิบัติตามแผน โรงเรียนหินโงมพิทยาคม มีการกำหนดรหัสวิชาตามกลุ่มสาระการเรียนรู้เพิ่มเติม มีการปรับโครงสร้างเวลาเรียนในหลักสูตรสถานศึกษา กำหนดตารางเรียน ตารางสอน ครูจัดการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ และบันทึกผลหลังสอนในแต่ละแผนการเรียนรู้ อีกทั้งครูต้องมีการวัดและประเมินผล รวมทั้งตัดสินผลการเรียนตามเกณฑ์ที่โรงเรียนกำหนด เช็ค การตรวจสอบการปฏิบัติตามแผน โรงเรียนหินโงมพิทยาคม มีการจัดทำเครื่องมือและปฏิทินการนิเทศเป็นรายภาคเรียน มีการดำเนินการนิเทศตามปฏิทินหรือแผนการนิเทศ อีกทั้งยังมีการสะท้อนผลการนิเทศ Act การปรับปรุงการดำเนินงาน โรงเรียนหินโงมพิทยาคม มีการประชุม PLC เพื่อหาแนวทางแก้ไข และนำผลการนิเทศไปปรับปรุงและพัฒนาต่อไป ด้านการจัดการเรียนรู้ Active Learning ของสถานศึกษา มีการดำเนินงานตามวงจรบริหารงานคุณภาพ PDCA ดังนี้ Plan การวางแผน โรงเรียนหินโงมพิทยาคม มีการประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นกระบวนการสอนแบบ Active Learning อีกทั้งมีการนำผลการประชุม สร้างแนวทางการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ที่เน้นกระบวนการสอนแบบ Active Learning ครูผู้สอนมีการจัดทำแผนการสอนที่สอดคล้องกับหลักสูตรที่เน้นกระบวนการสอนแบบ Active Learning เสนอต่อหัวหน้ากลุ่มสาระ หัวหน้ากลุ่มงานวิชาการ ผู้บริหาร และนำแผนการสอนที่เน้นกระบวนการแบบ Active Learning ไปจัดทำการเรียนการสอนในชั้นเรียน ดูการปฏิบัติ แบ่งออกเป็น 5 ด้าน ดังนี้ ด้านสถานศึกษา มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ที่เน้นกระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning ด้านผู้บริหาร มีการกำกับติดตามการจัดทำหลักสูตรที่เน้นกระบวนการสอนแบบ Active Learning ของทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการกำกับติดตามการจัดการเรียนการสอน อีกทั้งมีการนิเทศการสอนภายในโรงเรียนทุกภาคเรียนอย่างสม่ำเสมอ ด้านกลุ่มงานวิชาการ มีการประสานงานและรวบรวมหลักสูตรสถานศึกษา แผนการสอน รวมถึงอำนวยความสะดวกในการนิเทศการสอนภายในโรงเรียน ให้ความช่วยเหลือทางด้านวิชาการ แก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดทำหลักสูตรกลุ่มสาระ ที่เน้นกระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning ด้านครูผู้สอน มีการจัดทำแผนและสื่อการสอนที่สอดคล้องกับแผนการเรียนการสอนที่เน้นกระบวนการแบบ Active Learning ที่หลากหลายและเหมาะสมกับผู้เรียน เช็ค การตรวจสอบการปฏิบัติตามแผน ด้านผู้บริหาร มีการตรวจสอบความถูกต้องและเหมาะสมของหลักสูตรสถานศึกษา มีการนิเทศการสอนและบันทึกแบบการนิเทศการสอน ที่เน้นกระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning ของครูผู้สอน ด้านวิชาการ มีการตรวจสอบความถูกต้องและเหมาะสมของหลักสูตรสถานศึกษา นำเสนอต่อผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อลงนามประกาศใช้หลักสูตรสถานศึกษา นอกจากนี้ยังมีการรวบรวมแบบการนิเทศการสอน ที่เน้นกระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning ของครูผู้สอน และจัดทำรายงานสรุปโครงการนิเทศการสอน ด้านกลุ่มสาระการเรียนรู้ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ นิเทศการสอน และบันทึกแบบการนิเทศการสอน ที่เน้นกระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning ของครูผู้สอน ด้านครูผู้สอน ต้องมีการวัดประเมินผลผู้เรียน และบันทึกหลังการสอน Act การปรับปรุงการดำเนินงาน โรงเรียนหินโงมพิทยาคม มีการจัดการประชุม PLC คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา สัปดาห์ละ 2 ครั้ง เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ปัญหาและอุปสรรคในการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นกระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีการนำผลการ PLC ที่ได้ลงสู่การปฏิบัติในห้องเรียน เพื่อแก้ปัญหาและอุปสรรคในหัวข้อนั้นๆ มีการสรุปผลการ PLC และนำผลจากการนำไปใช้ในห้องเรียน ต่อยอดการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นกระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning ต่อไป ด้านการส่งเสริมให้ผู้เรียนวางแผนการประกอบอาชีพได้อย่างเหมาะสม เตรียมความพร้อมสู่โลกอาชีพ ตามวงจรคุณภาพ PDCA ดังนี้ Plan การวางแผนการดำเนินงาน โรงเรียนหินโงมพิทยาคม มีการจัดทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียง หารายได้ระหว่างเรียน ลงในแผนปฏิบัติการประจำปี 2567 มีการประชุมคณะทำงาน เพื่อจัดทำรายละเอียดโครงการ มีการติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่กองทุนมูลนิธิ CCF เพื่อเด็กและเยาวชน เพื่อของงบประมาณสนับสนุนโครงการ มีการนำเสนอโครงการ พร้อมรายชื่ออาจารย์ที่ปรึกษา และรายชื่อนักเรียนที่สนใจเข้าร่วมโครงการต่อผู้บริหาร และนำเสนอโครงการ ดู การปฏิบัติตามแผน คณะดำเนินงานได้มีการกำหนดการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาทักษะอาชีพ ประจำปี 2567 และมีการจัดการอบรมทำน้ำผลไม้ปั่นเพื่อสุขภาพ ให้กับนักเรียนที่สนใจ และนักเรียนทุน CCF โดยเน้นหลักการพึ่งพาตนเอง ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง เช็ค การตรวจสอบการปฏิบัติตามแผน โดยมีการประเมินระหว่างดำเนินกิจกรรม และเมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรม เพื่อให้ทราบผลการปฏิบัติที่ผ่านมาของแต่ละช่วงของกิจกรรมต่างๆ เพื่อนำผลมาปรับปรุงเสนอแนะแก้ไขงานต่อไป Act การปรับปรุงการดำเนินงาน โดยมีการจัดทำรายงาน สรุปผลการดำเนินงานเสนอต่อผู้บริหาร วิเคราะห์ปัญหา หาแนวทางแก้ไข และจัดทำข้อเสนอแนะสำหรับการดำเนินโครงการในปีต่อๆไปอีกด้วย ด้านการจัดการเรียนรู้ Active Learning บูรณาการประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ตามวงจรบริหารงานคุณภาพ PDCA ดังนี้ Plan การวางแผนการดำเนินงาน โรงเรียนหินโงมพิทยาคม มีการจัดทำโครงสร้างหลักสูตรสาระสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ประกอบด้วยสาระย่อย คือ พระพุทธศาสนา หน้าที่พลเมือง เศรษฐศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ และหลักสูตรป้องกันการทุจริต ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 นอกจากนี้ยังมีการวางแผนการดำเนินงาน จัดทำแผนปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ดู การปฏิบัติตามแผน โรงเรียนหินโงมพิทยาคม มีการส่งเสริม อบรมให้ความรู้ และจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ในสถานศึกษา ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning เป็นต้น โครงการอบรมคุณธรรมและจริยธรรม โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โครงการพัฒนาอาคารสถานที่เขตรับผิดชอบ โครงการสุขาน่าใช้ และโครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น เช็ค การตรวจสอบการปฏิบัติตามแผน โรงเรียนหินโงมพิทยาคม มีการทบทวน เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง มีการติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลการดำเนินงาน โดยมีการนิเทศ กำกับ ติดตาม กิจกรรมในทุกวัน นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมและสร้างขวัญกำลังใจในการดำเนินงาน ให้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องในการทำกิจกรรมต่างๆ Act การปรับปรุงการปฏิบัติงาน โดยมีการสรุป ปรับปรุง แก้ไข และพัฒนาโดยการประเมินผลตามสภาพจริง ด้านการขับเคลื่อนแผนการยกระดับคุณภาพมาตรฐานการศึกษา ตามแนวทางการประเมินนานาชาติ ดังนี้ Plan การวางแผนการปฏิบัติงาน โรงเรียนหินโงมพิทยาคม มีการประชุมวางแผน กำหนดปฏิทินงาน และตั้งเป้าหมายการยกระดับคุณภาพมาตรฐานการศึกษา ตามแนวทางการประเมินนานาชาติของสถานศึกษา ดูการปฏิบัติตามแผน โรงเรียนหินโงมพิทยาคม มีการมอบหมายให้ครูที่รับผิดชอบ เข้ารับการอบรม พัฒนาตนเองด้านพิซซ่า นอกจากนี้ยังมีการให้นักเรียนเข้าสอบพิซซ่าสไตล์ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ ความคุ้นชิน และเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา นอกจากนี้ทางโรงเรียนหินโงมพิทยาคม ยังให้นักเรียนทำข้อสอบครบ 100% เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าทำการทดสอบจริง เช็ค การตรวจสอบการปฏิบัติตามแผน คุณครูผู้รับผิดชอบและคุณครูผู้สอนในรายวิชา ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ มีการทดสอบความรู้พื้นฐานในเรื่องต่างๆที่มีในข้อสอบ โดยการบูรณาการเนื้อหา และสอดแทรกเนื้อหาเข้ากับการเรียนการสอนอยู่สม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังให้นักเรียนเข้าทำแบบทดสอบพิซซ่าสไตล์ เพื่อให้นักเรียนได้คุ้นชินกับข้อสอบก่อนเข้าสู่การทดสอบจริง Act การปรับปรุงการดำเนินงาน ทางโรงเรียนหินโงมพิทยาคม ได้มีการดำเนินงานพิซซ่าอย่างสม่ำเสมอ มีการวิเคราะห์ปัญหา นำปัญหาเข้าวาระการประชุม เพื่อแจ้งให้ผู้บริหารทราบ และหาแนวทางในการแก้ไขต่อไป โรงเรียนหินโงมพิทยาคม มีการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ โดยมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ดังนี้ ได้รับรางวัลระดับเงินอันดับที่ 1 โครงการโรงเรียนดีวิถีลูกเสือจังหวัดหนองคาย ประจำปีพุทธศักราช 2567 ได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญทองอันดับที่ 2 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โครงการโรงเรียนต้นแบบลูกเสือ ประจำปีพุทธศักราช 2567 ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันหุ่นยนต์ โครงการแข่งขันภารกิจคิดสนุกอย่างสร้างสรรค์จากนี้ทางโรงเรียนมีการจัดโครงการเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนและบุคลากรทางการศึกษา เป็นต้น โครงการพัฒนาความรู้ทางด้านวิชาการ ด้านการศึกษา การฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการในหมู่ลูกเสือ โครงการอบรมคุณธรรมและจริยธรรม โครงการขับเคลื่อนศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โครงการพัฒนาความรู้ทางวิชาการ ด้านการศึกษาอบรมเชิงปฏิบัติการ ส่งเสริมพัฒนาทักษะการเขียนโปรแกรม coding ด้วยหุ่นยนต์อัตโนมัติ ทางโรงเรียนหินโงมพิทยาคม ยังได้เล็งเห็นความสำคัญของการปฏิบัติตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษา โดยได้มีการขับเคลื่อน โครงการสุขาดีมีความสุขอย่างต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายเพื่อความสะอาด สะดวก ถูกสุขลักษณะ สวยงาม ครูและนักเรียนใช้ร่วมกันได้